ใสนาสักเสบรุนแรงแค่ไหนครับมีอาการปวดนะคะปวดที่โพรงจมูกแล้วก็ลามขึ้นไปที่คิ้วที่คิ้วจะหนักหนักที่ศีรษะหนักศีรษะเลยจะปวดเป็นระยะหรือว่าปวดเป็นยังไงช่วงไหนก็จะปวดคือในช่วงเช้าที่ตื่นขึ้นมาค่ะในช่วงเช้าเช้าก็จะเป็นระยะแบบว่าหนึ่งเดือนเนี่ยเป็นหนึ่งถึสองครั้งอะค่ะถ้าเป็นอาการมากๆเนี่ยมันจะเหมือนคล้ายๆเราเป็นไข้ ค่ะมันก็จะต้องทานยาทานยาแก้แพ้แล้วก็เพื่อบรรเทาอาการไม่ให้มันมีน้ำมูกอืไม่งั้นมันจะปวดแล้วก็ทำงานไม่ได้ปวดศีรษะปวดโพรงจมูกแล้วก็แล้วก็คือถ้าไม่งั้นเราก็ต้องเช้าขึ้นมาค่ะต้องใช้น้ำเกลือค่ะล้างจมูกล้างจมูกยังไม่หายอีกใช่ไหมคะก็ต้องใช้ยาพ่นใช้ยาพ่นอีกใช่ค่ะอันนี้ใครเป็นคนบอกฮะก็คือถามจากเพื่อนที่เขาเป็น ถามจากเพื่อนที่เป็นใช่ทำไมไม่ถามหมอฮะไม,ไม,ไม่คือว่าไปจะไปพบหมอเนี่ยคือเหมือนอาการมันก็พอจะไปมันก็ไม่ได้เป็นเนี่ค่ะก็เลยไม่ได้ไปคือตั้งใจจะไปหาอาการก็หายไปใช่ค่ะโอ๊ยไม่ตั้งใจไว้ตลอดเวลาเลยแหรอฮะคิดไว้ตลอดเลยหรือไม่นั้นก็หาหมอมาอยู่ที่บ้านกลัวหมอค่ะไม่อยากไปกลัวหมอห <า S 1> ด้วยอ๋อ ลเลยไม่ยอมไปหาหมอใช่ค่ะ <c oughs> ก็ปล่อยให้มันเป็นเรื้อรลังอย่างนี้แต่ถามเพื่อนเอาใช่แล้วก็วเป็นอ,อย่างนี้มาตลอดกี่ปีฮนะก็แรกๆนะคะตอนที่ทํางานอยู่ที่ชะอำเนะะี่ยค่ะตอนนั้นอยู่ก็คือมันจะมีลมทะเลทําให้เราตื่นเช้าขึ้นมาค่ะมีน้ํามุวะะ่วค่ะไหลใสๆเลยะคะ่ะก็เป็นอย่างนี้ตลอดแล้วเราก็ไม่รู้อะไรก็นึกว่าแพ้อากาศ เฮ้ยอยู่ลมอยู่ชายทะเลมีลมทะเลใช่ค่ะแต่มีน้ำมูกมีน้ำมูกใสๆอะไรมันก็ไม่ใช่อากาศบริสุธิ์ของกลิ่นไอทะเลเลยเนี่ยคิดว่าเราภูมิแพ้ที่มูกตัวเองนะใช่แล้วก็พอเป็นอย่างงี้นะคะอยู่ที่นั่น3ปีเราก็เราคิดว่าเราเป็นภูมิแพ้แต่พอย้ายมาทํางานที่กรุงเทพอะค่ะ อาการนี้มันก็ไม่ค่อยมีแต่พอมาอยู่ห้องแอร์เราก็เป็นในลักษณะที่ว่าเหมือนที่บอกเมื่อกี้ค่ะปวดพงจมูกแล้วก็ลามขึ้นไปที่คิ้วอะไรเงี้ยแล้วก็หนักหนักที่ศีรษะเดี๋ยวใครเป็นคนบอกว่าเป็นไซนัสซักเซ่ไม่ไม่มีใครบอกนะคะแต่คือว่านักก็ดูในอินเทอร์เนะะ็ตค่ะว่าอาการอย่างเงี้ยเป็นอะไรเออเนี่ยแหละคนไทยเราเป็นอย่างนี้เนี่ย <c oughs> เป็นวิธีที่ไม่ถูกใช่ไหมเชิญไปฮะ ก็คงไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะคะเพราะว่าจริงๆเราควรให้หมอเป็นผู้วินิจฉัยว่าเราเป็นอะไรเพราะบางทีอาจจะรักษาผิดทางก็ได้ถ้ามัวแต่ถามเพื่อนเพราะว่าอาการมันอาจจะใกล้เคียงกันแต่อาจจะเป็นโรคคนละโรคก็ได้ฮะเพราะว่าอย่างอย่างที่เราฟังอาจจะสันนิษฐานใกล้เคียงกันแต่ว่ามันจะมีอะไรบางอย่างหรือที่มาที่ไปมีอาการเวียนศีรษะด้วยก็อันนี้คืออันนั้นคือมันเป็นในช่วงเช้า ในช่วงเช้าค่ะ <ừ m. S 1> ที่ตื่นนอนขึ้นมามันจะทุกวันเลยไม่ทุกวันแต่ก็อย่างน้อยอาทิตย์นึงต้องเป็นประมาณครั้งหนึ่งหรือว่าเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งหรือสองครั้งค่ะสาเหตุจากจากการที่เป็นไซนัสไหมไม่แน่ใจคือที่ผมถามเนี่ยเพราะว่าต้องต้อง,องคุณคุณคุณนภาเองจะต้องเป็นคนตอบเพราะว่าไม่ได้ไปหาหมอไม่ไม่คิดว่าไม่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรคือว่า รู้ว่าตัวเองเนี่ยมันเหมือนคักในเราเหมือนเราสุขภาพไม่ค่อยดีหรือยังไงนะคะก็เลยพออย่างลุกขึ้นมาตอนเช้ามันก็จะเวียนหัวแล้วเราก็ต้องลงไปนอนอีกแป๊บนึงก่อนเหมือนศีรษะเราจะหนักอะคะ่ะก็ล,ลงไปนอนหลับตาเอ๊ะเราเป็นอะไรอะลุกขึ้นมายืนมันก็จะเซเซๆอย่างเงี้ยไม่สดชื่นไม่สดชื่น,น,<อ>นเดินไปแล้วก็ประมาณห้าชั่วโมงเลยอะคะ่ะห้าหกชั่วโมงก็น่าจะพอนะฮะถ้าหลับสนิทจริงๆอ๋อเป็นคนนอนสองจังหวะค่ะฮะ พอประมาณมีนอนสองชังงวะด้วยนะฮะประมาณห้าเหมือนมอเตอร์ไซค์ยังไงชอบกลนเลยฮะประมาณห้าทุ่มนี้ค่ะก็จะนอนไปก่อนแล้วก็ตื่นมาีกทีประมาณตีสองตีสามนอนห้าทุ่มตื่นตีสองใช่แล้วก็จะฟังวิทยุหรืออะไรไปสักพักค่ะว่าจะนอนประมาณตีสี่แล้วก็ตื่นอีกทีประมาณเจ็ดโมงหรือสองโมงโอ้ <c oughs> เป็นอย่างนี้ใช่กี่ปีฮะก็เป็นอย่างนี้ตลอดเลยค่ะพอดูทีวีไปพอเริ่มข่าวสามิติมาเนี่ยก็จะเริ่มง่วงละ ห้าทุ่มเริ่มม่วงใช่ค่ะลงไมนอนเล่นๆมันก็หลับเผลอหลับไปหน้าทีวีให้ทีวีดูเราใช่ค่ะไปจนถึงตีสองใช่แล้วก็ลุกขึ้นมาพอหลังจากตีสองคิวเพลงลูกทุ่งจบก็มาข่าวข่าวเกษตรกรตีสี่พอด้วยความที่ตื่นอย่างเงี้ยมั้งค่ะนอนต่อใช่ไหมฮะมีอาชีพอะไรฮะก็ทํางานบริษัทนี่แหละค่ะทางานบริษัทค่ะโอ้ผมว่า สุขภาพจิตเรื่องของการพักผ่อนนี่ไม่พอแน่ใช่ไหมจย์รู้ว่าที่หลับไปนั้นหลับลึกหรือเปล่านะฮะหลับแล้วสมองได้พักผ่อนไหมอะไรเงี้ยก็หลับสนิทค่ะเพราะเป็นคนหลับง่ายอะค่ะหลับง่ายแต่ทาไมถึงตื่นพอถึงจังหวะนั้นมันไม่รู้ค่ะมันประมาณตีสองหรือตีสามนะคะก็ตื่นขึ้นมาคือคือถ้าทําอย่างนี้เป็นประจํามันก็จะฝึกเป็นนิสัยไปเลยไงฮะ มันก็เลยทําให้เกิดภาวะอย่างนี้ตลอดจริงๆควรจะฝึกใหม่นะฮะอืมควรจะหลับต่อเนื่องไปเลยหลับต่อเนื่องะเพราะว่าการพักผ่อนร่างกายมันก็เหมือนกับเครื่องจักรแลฮะต้องมีเวลาที่จะได้พักผ่อนฟื้นฟูร่างกายบ้างเสร็จแล้วสุดท้ายตัดสินใจไม่ไปหาหมออยู่ดีไม่ได้ไปหาหมอค่ะเป็นอยู่กี่ปีฮะก็ประมาณเกือบสิปีค่ะที่พอมาทํางานกรุงเทพเป็นสิปีปล่อยให้น้ำมูกไหล พอมาอยู่ห้องแอร์ค่ะมันไม่ไม่ค่อยมีน้ำมูกเท่าไหร่แล้วค่ะแต่ก็คือมันก็จะมีอาการอย่างลนนะคะแบบมีแต่ไม่มากนิดหน่อยไม่ได้ถึงกเป็นใสๆที่ไหลลงมาม,ม,มันก็จะมีเหมือนน้ำมูกข้นๆได้ตรวจสุขภาพประจําปีไหมครัตรวจค่ะมีอาการอะไรผิดปกติไหมครัก็สมัคหมอเขาก็จะอะไรค่ะวัดความดันตรวจปอดนะเคยไปตรวจสองครั้งะะอะไรมีวัดความดันตรวจเจาะเลือดตรวจไหมครัเจาะค่ะแล้วมีอะไรก็ ปกติไม่มีอะไรแต่เราไม่ได้บอกเขาในเรื่องที่ว่าเราเป็นไซนัสหรืออะไรเงี้ยค่ะไม่ได้บอกเพราะมันไม่มีในตารางนะคะว่าอ๋อพอไม่มีตารางตรวจก็ไม่ตรวจใช่ก็ให้เขาตรวจไปตามที่เขาบอกเราค่ะว่าโปรแกรมนี้ตรวจอะไรบ้างเปลี่ยนแปลงก็ก็เป็นค่ะก็ก็ถอนเอาใช่ใช้ยาพ่นใช้ยากีนเอาใช่ไม่อยากหายเหรอฮะอยากหายสิค่ะอ่าแล้วทํำยังไงฮะทำยังไงก็อืม ก็ลเลยต้องมาเนี่ยค่ะก็เห็นอย่างบีมนี่เคยดูในทีวีนะคะว่าเออก็เห็นนะาด็อกเตอร์อธิบายเรื่องทีเฮอะไรต่างๆว่าถ้ากินไปแล้วไปสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายให้ร่างกายไปซ่อมแซม,มตัวเองอะไรอย่างนี้ค่ะซึ่งรู้ว่าทานยาเป็นการรักษาเฉพาะอาการครับมันไม่ได้ให้ให้ร่างกายเราไปปรับตัวเองแล้วให้รักษาให้หายเออถ้าเกิดเจอตัวยาตัวเนี้ย ต้องเป็นยาที่ดีอะไรเงี้ยค่ะเป็นอาหารเสริมที่ดีก็เลยลองทานพอดีพี่ยุพินนะคะที่เธอเป็นก็ถามพี่ทานยังไงเขาบอกว่าเนี่ยพี่ทานได้อยู่เอ้าพี่แล้วมันดีขึ้นเหรอดีขึ้นงั้นน่อยอยากลองมากเลยค่ะเชื่อเพื่อนเอาอีกใช่ก็เลยลองทานเดี๋ยวอาจารย์ครับผมย้อนกลับไปนี่อาการไซนัสที่หลายคนปัจจุบันนี้เป็นเยอะเหมือนกันมีสาเหตุมาจากอะไรฮะ ก็คงจะติดเชื้อด้วยนะะค,คือถ้าเป็นหวัดบ่อยๆเนี่ยนะะมีอาการระคายเคืองอยู่บ่อยๆเนี่ยแล้วปล่อยให้เป็นเรื้อรังอะ่ะสักวันหนึ่งมันติดเชื้อขึ้นมามันก็กลายเป็นไซนสัสอักเสบได้นะซึ่งสามารถรักษาให้หายขาดได้เหมือนกันจริงๆถ้าเป็นเริ่มแรกนะฮะหมอเขาก็จะให้ยาปฏิชีวนะไปฆ่าเชื้อให้ล้างโพรงจมูกอ,มอะไรอย่างเงี้ยมันก็หายได้คือถ้าไม่ปล่อยให้เรื้อรังะนะค,ะค่ะเสร็จแล้วเขาแนะนําให้ทาน สูตรสีอะไรฮะสีเขียวค่ะก็ทานเช้าสองเม็ดแล้วก็ก่อนนอนสองเม็ดทานอยู่นานแค่ไหนครัทานไปเจดวันนี้ก็เริ่มเริ่มเห็นผลแล้วนะคะว่าเวลาที่เราแปลงฟันนะคะ,ะเศษเสมหายเนี่ยนะคะกับน้ำมูกอะมันจะออกมาเยอะมากก็ประมาณถ้ากะดูได้ก็ประมาณสี่ช้อนโต๊ะนี่ยนะคะ เป็นอย่างนั้นนะคะทุกเช้าทุกเช้าที่เราแปลงฟันแล้วมันเราก็อยากจะเอาออก่่ะคมันก็จะออกมาเยอะอย่างนั้นนะคะทุกวันเราเอ้ยเราเป็นอะไรหรือเป็นเพราะยาตัวสีอะไรฮะบอกได้ไหมฮะสีขาวเหนียวเหนียวอะค่ะขาวขาวเหนียวเหนียวไม่เขียวไม่ใช่สีเขียวค่ะอ๋อฮะแต่แต่ก่อนเคยเป็นหนึ่งขั้นสีเขียวเลยนะคะที่เวลามันปวดมากมาใช่เพราะผมก็เคยเป็นก็เป็นอย่างนี้ค่ะมาจนถึงสองเดือนพอเข้าเดือนที่สามนะคะมันก็เริ่มลดลง ก็เลยเออแต่เจ็ดวันแรกเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าใช่น้อยลงน้อยลงแล้วก็อาการที่ปวดเนี่ยมันก็ไม่ไม่รุนแรงเหมือนอย่างที่เราเคยเป็นนะคะมันก็ลดลงไปลดลงไปมีใช้ยาตัวอื่นควบคู่ด้วยไหมไม่ได้ใช้แล้วค่ะไม่มีเลยไม่มีเลยเพราะเป็างหมอยาแก้แพ้ก็ไม่เอายาแก้แพ้ก็ไม่ทำไอล้างจมูกก็ไม่ทำละขี้เกียจไม่ได้ล้างอ่ฮะแล้วก็ไม่ได้ใช้ยาพ่นแล้วเพราะมันไม่ปวดเราก็ไม่ไม่ใช้เจ็ดวันแรก เจ็ดวันแรกรู้สึกลดน้อยลงค่ะก็รู้ว่าว่ามันมีสเแตสองสัปดาห์ใช่ค่ะประมาณสักมันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆค่ะจนอันนี้น่ะทานเป็นเดือนที่สามเดือนที่สามใช่ค่ะอาการก็คือมันก็ไม่ปวดไม่ต้องทานยาไม่ต้องล้างจมูกมันอครับครับคืออาการอาการเนี้ยผมเชื่อว่ามีเชื้ออยู่ในโพรงจมูกแน่นอนอมันถึงได้ไม่หายเร็วนะครับไม่ใช่เกิดเรื่องของการ แพ้อากาศเท่านั้นถ้าแพร่อากาศเท่านั้นเนี่ยมันไม่ควรจะเร็วนะอาทิตย์สอาทิตย์ก็ควรจะรู้เรื่องอตามสถิติของเราถ้าหากเป็นไซนัสอักเสบแล้วก็คือ6แคปซูลต่อวัน 2- 3สาสัปดาห์นะครับก็จะรู้เรื่องแต่ถ้าเรากิน4ี่แคปซูลต่อวันเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมันก็เลี้ยงเชื้อไปบ้างค่ามันไปบ้างมันก็จะช้านะครับอเอามันเต็มที่ไปเลยในเมื่อของมันเป็นปิตร์ที่ปลอดภัยใช่ไหม คนกินถึงสิบแคปซูลต่อวัน3ามเดือนครึ่งก็ไม่เห็นเป็นอะไรนะก็กินมันหกแคปซูลต่อวันนะครับก็สักสองสามอาทิตย์อาการเหล่านั้นจะเห็นชัดๆนะว่าดีขึ้นเร็วนะครับอย่างนี้ต้องทานยังไงคะชาคือตอนนี้เสามเม็ดเหรอคะแล้วก็สองสองสองชากลางวันชากลางวันอีกหนึ่งค่ะแต่อย่างตอนที่ดีขึ้นแล้วค่ะไม่มีอาการปวดหนักมันปวดแต่ไม่มากค่ะปวดไม่มากเสียมหายยังมี มีอยู่น้ำมูกยังมีลดลงค่ะลดลงแบบว่าลองลองซักลองสามสสาไปก่อนนะะไอสองสอสองไปก่อนสักสองสามอาทิตย์นะฮะสออาทิตย์ค่ะแล้วเราช่วยส่งข่าวได้ค่ะเดี๋ยวส่งข่าวครับ